ตอนนี้ยิงลูกโทษนะครับ ยิงลูกโทษครับมาเลย โอ้โห ไปเอา ยิงแรงมากเลย ฝึกลูกโหม่งนะครับ ใกล้ๆครับฝึกลูกโหม่งไม่ต้องไปไกลครับ ใกล้ๆครับนี่โมงให้ตานะครับนี่รูปโมงเอาหน้าผากนะครับหน้าผากนะครับพร้อม สีขาเตรียมพร้อมเตรียมมองดูบอล เกือบถูกแล้วเกือบถูกเกือบถูกเกือบถูก เกือบได้เกือบได้เอามาลูกที่สองมา
ตามหมูดิ
มามามาเอามามา มาเตรียม มาใกล้ๆสิลูกอย่าไปไกล มาใกล้ๆลูกโหม่งครับ อุ๊บ เอาหน้าผากครับหน้าผากโขกครับหน้าผากลูกมองดูบอลมองดูบอลแล้วหน้าผากเลยนะฮะ หน้าให้ตกถูกหน้าผากลูก เอามาลูกที่ต่อไปลูกต่อไป ฝึกอ่าฝึกความแม่นยำนะครับฝึกความแม่นยำ
ครับ
ครับ แม่นยำแม่นยำ บอลมีข้างบน มีกลางมีล่าง เข้าใจไหมครับลูก
เข้าใจ
เออเข้าใจทีนี้ถ้าหนูเตะบนมันจะเลียดถ้าหนูเตะกลางมันจะแรง ถ้าหนูเตะต่ำมันจะสูง ถ้าไปถ้าเท้าที่หนูถูตรงนี้มันจะสูง
เค
โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเตะกลางไว้ก่อนมันจะได้ไม่สูงไม่ต่ำโอเคนะครับเตะกลางโอเคนะครับ
โอเค โอเค ลูกนี้ดีไหม
ไม่ดีไม่มันต้องกระดอนกลับลูกต้องชึ่งให้กระดอนกลับถึงจะดี ให้กระดอนไปที่ตัวเองครับ ฝึกกระทบครับ เออให้กระดอนไปเออ อ่า เตะยังไงก็ได้ให้มันไปหาตัวเอง อ่า ไม่ดีอ่า ให้ตรงๆ ดูเป้าดูเป้าหมายข้างหน้าดูข้างหน้า ครับดูข้างหน้า พอดีพอดีน้ำหนักพอดีครับ ครับเตะกลางๆบอลลูกเตะกลางๆบอล ลูกจะได้ไม่ไม่สูง นะครับลูกจะได้ไม่สูง ถ้าเตะข้างล่างลูกจะสูง นั่นนะถ้าเตะถ้าถ้าเตะข้างล่างบอลมันบอลจะสูงต้องเตะกลางบอล
เตะสัก
เตะกลางบอลลูก
เตะตรงไหนอ่ะ
นี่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 เตะต่ำนี่มี
เออ
อันอันอันนี้อันนี้อัน
เตะกลางไม่เป็นเตะล่างเป็น
เออเตะล่างมันสูงลูก เตะกะเตะขึ้นบนบนหน่อยอ่ะเตะบนบนหน่อย เอออ่ะอ่ะ
มันเด้ง
ฝึกตรงๆไว้ก็ได้ตรงๆเขี่ยมา อันนี้เตะสูง เยี่ยม
ลูกนี้สวยไหม
สวยครับแต่ว่ามันช้อนต่ำไปหน่อย ช้อนต่ำมันก็ลูกสูงไม่ต้องสูงเล่นลูกต่ำๆก่อนลูก เอาที่กลางบอลลูกกลางลูกฟุตบอลอ่าเตะถูกกลางบอล
แบบนี้เหรอ
เอาเอาพอดีพอดีก่อนไม่ต้องหนักไม่ต้องหนักอ่า
โอเค
ครับ อันนี้ต่ำบอลไปบอลต่ำไป ข้างนั้นสวยนะครับ
ข้างสุดท้ายนะ
อ่า สวย โอ้โหสวยครับอีกครั้งหนึ่งลูกสวยสวยอีกที่สวยอีกครั้งหนึ่ง สวยครับอีกครั้งอีกครั้งหนึ่งครับ อีกครั้งหนึ่งครับอีกครั้งหนึ่ง
อีกข้างหนึ่งพอนะ
ครับครับครับ เดี๋ยวค่อยไปอาบน้ำครับ สวย อ่า เออเตะยังไงก็แล้วแต่ยิงครับ
พอ
โอ้โหไม่เข้าครับไม่เข้าไม่เข้าชนเสาชนเสา เอาสวยๆโกโกเร็ว โกเร็ว โอ้โหสวยครับได้ลูกหนึ่งเอาให้ได้ลูกหนึ่งและหนึ่ง ไม่เข้า